ค่ะ วันนี้แม่ค้ามารีวิวเขียดทอดนะคะ ทอดเขียดส่งลูกค้าค่ะ ทอดหอมๆ ใส่ใบมะกรูดค่ะ โอ้ย พี่น้อง กรอบกรุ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 บเลยค่ะ ฟังเสียงแม่ค้ายำค่ะ อันนี้ครึ่งโลค่ะ ครึ่งโลได้เยอะมาก ได้เต็มถาดบักใหญ่ๆ เลยค่ะ ครึ่งโล 500 ค่ะ จะซื้อเป็นขีดก็ได้ค่ะ ครึ่งขีด 50 โครน ขีดละ 100 ค่ะ ถ้าทอดก็ 120 นะคะ ส่งไปรษณีย์ด้วยค่ะ สั่งมาเลยค่ะ ของหายากค่ะ เบิ่งโตใหญ่ๆ ของบ้านเฮาค่ะ เขียดชาวไร่ชาวนาอยู่นำนา นำฮั้วนำสวน เอ้ย นำนาบ้านเฮาค่ะ เขียดจากธรรมชาติค่ะ โอ้ย หากินยากค่ะ เอาเข้ามายากขนาดเลย เข้ามาก็สิผ่าน ก็สิได้เอาเข้ามาเที่ยวนี้เที่ยวเดียวค่ะ ภาษีก็แพง หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ มีอยู่ 6-7 โลค่ะ วันนี้จะแพ็คส่งลูกค้านะคะ สนใจสั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ